สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูรถใหม่ จากอู่อินตาน ของตะเกชัยยศไมโครซิ่งฮะ คันใหม่เพิ่งมาถึงนะครับเขาเลี้ยงฉลองกันอยู่นะ โอ้น่าจะติดลิขสิทธิ์นะเพลงอะ โอ้โคตรหล่อ กำลังเลี้ยงฉลองกันเนี่ย เครื่องคนเข้ามาเร็วนะฮะ ราคา เจ็ดแสนกว่านะ น่าจะใช่ หล่อจังเลยเคฟด้วย ภายในนี่สวยเป๊ะมาก นี่ครับ สวยจริงอะภายใน งานละเอียดมากครับโอ้นี่ สีนี่เนียนมาก ว่าจะมารีวิวตั้งแต่กลางวันแล้วนะไม่ได้มา